เอาแล้วไงครับ ตรงนี้เห็นไหม อ่าเพื่อนเพื่อนเห็นไหมว่ามันมันจ้ำไปเลย อ่าชนซ้ายชนขวา เอาละเริ่มมีจังหวะค้างละ สักพักหนึ่ง ปึ้งอ่าจ้ำเหมือนจ้ำทะลุออกมาเลย จ้ำทะลุสนามไปเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZOUL Channel วันนี้อยู่กับเราในเกม Racing Master Serve SEA ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการโดนแบนนะซึ่งทางผู้ดูแลนะครับเซิร์ฟเวอร์ของเซิร์ฟ SEA เนี่ยได้ทำการลงดาบลงแบนนะครับผู้เล่นที่ใช้โปรแกรมโกงนะครับ แล้วก็ผู้เล่นที่ต้องการที่จะแฮ็กข้อมูลแฮ็กรถหรือแฮ็กอะไรต่างๆอย่างเนี้ยนะครับหรือว่าทำการหลอกลวง เพื่อนๆที่เล่นในเกม Racing Master Serve SEA ของเรา อันนี้เป็นเพจของ Racing Master Serve SEA นะครับเซิร์ฟที่เราเล่นกันนะครับเซิร์ฟที่มีภาษาไทยนี่แหละนะ ซึ่งทางผู้ดูแลนะครับได้ทำการประกาศออกมาแล้วนะครับโดยการส่งรายชื่อมาเลยนะครับให้เราดูเลยว่ามีรายชื่อผู้ที่ถูกแบนในเดือนนี้นะครับมิถุนายนนี้นะครับ เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมการเล่นเกมที่ยุติธรรมครับก็คือให้ทุกคนเท่าเทียมกันนะครับปกป้องสิทธิ์ของผู้เล่น Racing Master นะครับรักษานโยบาย ความอดทนเป็นศูนย์ต่อพฤติกรรมการโกง รวมถึงการแฮ็กของบุคคลที่สามนะและหลอกลวงข้อมูล ตรงนี้นะครับทางผู้ดูแลได้ประกาศออกมาแล้วแล้วก็ได้ทำการแบนนะครับ รายชื่อต่างๆเลยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลด้านล่างเนี่ยที่ถูกลงโทษตั้งแต่ห้ามิถุนายนนะครับถึงแปดกรกฎาคมนะครับ ซึ่งรายชื่อก็โอ้โห โอ้ทำไมมันเยอะจัง <laughs> มีหนึ่งในนั้นมีชื่อคุณไหม <laughs> ถ้าคุณไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับผมก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับเรื่องนี้แต่คนที่โกงนะอ่ะต้องการจะแฮกระบบหรือโกงการแข่งขันการเล่นเนี่ยก็ต้อง โดนแบนไปถือว่าสมควรแล้วครับอันนี้ก็เป็นรายชื่อนะครับมีคนไทยก็มีนะนี่ไงชื่อคนไทยก็มีอะไรคุณซอยเนี่ย <laughs> แล้วก็บางคนเป็นชื่อที่เลียนแบบคนที่เล่นเก่งๆอ่ะตัวตึงๆอย่างเนี้ยนะครับผมของไทยเราก็มีนะแต่พี่พี่เขาก็ไม่ได้บินนะครับผมพี่เขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าพี่เขาฝีมือนะครับพี่เขาไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงนะ อ่าเห็นแม้อ่าดังๆก็มีดูชื่อดังๆไม่รู้ว่าชื่อก๊อปหรือว่าชื่อจริงนะครับตัวละครตัวละครในกิวในอ่าสโมสรอ่ะ เยอะนะครับเนี่ย อืม คนที่ใช้โปรแกรมโกง ตรงนี้โอ้ดีแล้วครับ โดนโกงไป เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างมีเพื่อนๆของเราเนี่ยโพสต์นะครับ ได้ อ่าข้อความคอมเมนต์ข้อความตัวอย่างการเล่นที่โกงมาเนี่ยนี่ไปดูเลยตรงนี้ อ๋อ นี่เป็น R สามสิบห้า ครับก็ปกติใช่ไหม ตอนนี้เพื่อนๆเห็นก็ดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวรอดูจังหวะนะครับ มันจะมีจังหวะอยู่ เอาแล้วไงครับ ตรงนี้เห็นไหม อ่ะเพื่อนเพื่อนเห็นไหมว่ามันมันจ้ำไปเลย อ่ะ เวลายังเดินนะ เวลายังเดินปกติ แล้วมันจ้ำแล้วพุ่งไปข้างหน้า อ่ะ อันนี้ก็ report ไปนะครับ ส่งไป เดี๋ยวดูดูอีกรอบนึงอ่ะดูอีกรอบนึง อ่าตอนนี้ก็ขับปกตินะครับ ไม่ไม่มีอะไรใช่ไหมดูจังหวะนะครับ เดี๋ยวจะมีจังหวะที่เข้าโค้งแล้วภาพเหมือนมันโหลดมัน มันจะค้างค้างแล้วมันก็จ้ำกระโดดไป จังหวะนี้นะ เห็นไหม มันมันพุ่งพุ่งลัดไปเลย ตัดไปเลย เห็นเวลาด้านขวามือไหมมันกระโดดตอนแรกเขาตามมาทันละ แล้วก็กระโดดข้ามไปเลยนะครับ เดี๋ยวครับหาผมหาตัวอย่างอีกคลิปให้ดูนะครับ ที่เพื่อนๆชาว Racing ได้ส่งมา อันนี้ อันนี้ไม่มีเสียงนะ เสียงมันไม่มา ตรงนี้ก็เป็นขับแบบปกตินะ ไม่มีอะไรตอนนี้โค้งธรรมดาก็ เหมือนเราขับแข่งปกติครับ เดี๋ยวจะมีจังหวะนะครับที่ ใช้กลโกง คือต้องการจะชนะเขาประมาณนี้อ่าประมาณนั้นแหละ ตอนนี้หล่นมาอยู่ที่สามแล้วนะครับ อ่าเอาละ เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเริ่มกระตุกแล้วเวลายังดิ้นปกตินะ เอาชนซ้ายชนขวา เอาละเริ่มมีจังหวะค้างละ ห่างเป็นเท่าไหร่เกือบสิบ เฮ้ยปุ๊บฮะเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนกระโดดจากที่สามขึ้นมาเป็นที่สองเลย เมื่อกี้ ไหนดูดูอีกรอบดูอีกรอบดูอีกรอบ ตรงไหนตรงตรงจังหวะนี้ ดูนะครับตอนแรกที่สามนะ ปึ๊บเวลาไหลยังไหลอยู่นะครับ กระตุกกระตุก อ่าชนซ้ายชนขวา สักพักหนึ่ง ปึ้งอ่าจำเหมือนจำทะลุออกมาเลย จำทะลุสนามไปเลย เอาสมควรแน่นอนครับแบบนี้ก็ บินครับผม นะ อือหือก็เพื่อนหลายคนก็โอเคครับมาคอมเมนต์นะครับขอบคุณที่ทำการแบนนะครับ อืมหัวจะปวดเลยนะครับ <laughs> สบายใจบ้างสะใจบ้างอันนี้เป็นรูปโชว์รถเฉยๆ โอ้ก็โอเคครับทางผู้ดูแลก็พยายามจัดการคอยไล่แบนนะครับบัญชีนะครับต่างๆคนที่เล่นไม่ซื่อสัตย์นะครับผม เนี่ยอ่า ดีแล้วครับผมก็เราจะได้เล่นเกม Racing Master แบบสนุกสนุกด้วยกันนะอย่าได้ใช้โปรแกรมโกงกันเลย นี่แหละครับก็เล่นด้วยฝีมือครับบางคนเล่นเก่งก็ให้เขาไปครับไม่ใช่ว่าโอ้เขาเก่งฉันจะชนะเขาให้ได้ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนนะฮะ เล่นให้สนุกครับผมไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับบางจังหวะเราก็มีชนบ้างหลุดโค้งบ้างนะครับผมแล้วก็ฝึกฝนเอานะครับฝึกบ่อยๆเล่นบ่อยๆเดี๋ยวก็ชำนาญการนะครับเซียนเลยงานนี้แล้วค่อยอันดับก็ค่อยไต่ขึ้นนะครับถ้วยรางวัล ก็ค่อยๆขยับขึ้นมานะครับผม ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ได้เข้ามาชมมารับฟังนะครับคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับการที่โดนแบนนะครับทางผู้ดูแลระบบได้ทำการลงดาบนะครับผม สำหรับผู้ที่ใช้โปรแกรมโกงหรือหลอกลวงต่างๆหรือเป็นมือที่สามนะครับอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ZOUL Channel ของเรานะครับช่องเล็กๆที่กำลังเติบโตนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ